วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นพยาบาลนะครับ มีประสบการณ์ทำงานที่อเมริกามา 20 ปีนะฮะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามนะครับ Medical Spa นะฮะ ตอนนี้แขกรับเชิญเรารออยู่ในรถแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองคอสตาเมซากันนะครับ เมืองนี้อยู่ในเขต Orange County รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาคุยกับพยาบาลคนไทยในอเมริกา มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ พยาบาลที่อเมริกา 238,000 บาท
จริงแล้วอาทิตย์หนึ่งทำงานประมาณ 3-4 วันเอง จริง ๆ ไม่ได้ไปเรียน
โอ้โห นี่
จริงๆไม่ได้ไปเรียน
ทำคนไทยเสียชื่อนะ
<laughs> สิอย่าสิ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเดินไปแล้วจะเป็น ocean
Super pretty over here. Just be careful for coyotes.
Oh no
Yes.
ว้าว
<laughs>
อันนั้นงูหางกระดิ่งนะ
คิดไหมว่าวันนี้จะโดนหายใจลึกๆไม่ได้
ให้ผมนอนก่อนได้ไหม
ยาสลบเลยไหม
ได้กาแฟแก้วแรกสำหรับวันนี้นะฮะ ขับรถไปที่ไหนกันนะครับ
ไป Costa Mesa ค่ะ
มันคืออะไรฮะ
มันเป็นเมืองใกล้ๆเออร์ไวน์มันเป็น
อ๋อ
Orange County แล้วก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง
โอเคครับ
โอเค
ไปกัน
ล้างมาแล้ว มีคนล้างรถนะคะ ล้างเองนะคะ
เออล้างแล้วก็แบบมันจะมีเครื่องหมุนหมุนหมุน
มีเครื่องปั่นๆแค่นั้นแหละ แล้วก็
แล้วน้ำก็ฉีดเข้ามาแล้วหัวเราก็โผล่ออกไปแบบ Final Destination นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ว่าแบบล้างล้างเราก็ต้องแบบเช็ดเองไงเขามีผ้าให้ที่นี่
อืม ถ้าดูจอห์นวิกมากๆเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าจะมีใครถือซามูไรแล้ววิ่งไล่กันอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นเลย
ชีวิตจริง ชีวิตจริงไม่มีอะตรงนี้ที่เราอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
Fairview Park อยู่ใน Costa Mesa เหมือนกันอันนี้ไม่เคยมามาครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ
ก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ย
เออมันเป็นยังไง
รู้สึกจะเป็น Open Area เลยแบบ
นี่นะ
เป็น hiking เล็กๆไปเลยอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็น
อืม
loop หรือ คือไม่รู้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา
ใช่ใช่เพราะพวกเราก็มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
อืม ไปดูตรงนั้นไหมเขาเปิดอะไรไว้หลังรถมีอะไรให้เราหยิบไปกินไหมนะ
บ้านี้จะโดนจับนะคะ
เออ ขอถามคุณวีหน่อยว่า มาอเมริกาได้ยังไง
ตอนแรกคือมาแรก ๆ เลยเนี่ย วีมาวีซ่านักเรียน แต่คือตั้งใจมาเรียนพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พอเรียนจบ Associate Degree ปุ๊บ
อืม
เราก็มีความหวังว่าจะได้วีซ่าพยาบาล เพราะตอนนั้นอเมริกาเขาเปิดให้สปอนเซอร์ให้คนต่างชาติได้มาเป็นวีซ่าพิเศษ แล้วพอวีจบ Associate ปุ๊บ เราเตรียมlawyer ทำเรื่องจะเปลี่ยนวีซ่าจาก tourist หรือวีซ่านักเรียนเนี่ย sorry ไม่ใช่
ครับ
tourist วีซ่านักเรียนเนี่ยเป็นวีซ่าพยาบาล ปรากฏว่า
อืม
lawyer ทำเรื่องผิด
โอ้โห
ชีวิตเปลี่ยน แล้วก็เลยโดน reject Reject กลับมาแล้วเขาอเมริกาก็เลยปิดวีซ่านี้ไม่มีวีซ่าพยาบาลอีกช่วงนั้นวีก็เลยแบบอ้าวเราทำยังไงอ่ะ วีก็เลย ต้องไปเสิร์ฟเอาทำเราต้องทำทุกวิธีทางที่จะอยู่รอดให้ได้
โอ้โห
ก็ไปเสิร์ฟหลายที่มากทำงาน10
อืม
โมงถึงตี 2บ้างบางทีแล้วก็เก็บเงิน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 หลายปีอยู่ แล้วก็โชคดีที่ตอนนั้นเจอแฟน
ตอนนั้นอยู่ด้วยวีซ่าอะไรครับ
ตอนนั้นวีซ่าอ๋อใช่วีซ่านักเรียนคือวีเรียนต่อ
เพราะว่าการเรียนที่เนี่ยมันทำให้เราสามารถอยู่ต่อได้
ยืดยืดเวลาไปได้วีก็เลยไปเรียนรู้สึกจะเป็น
อืม
dental assistant school ก็คือไม่อยากให้วีซ่าขาด เพราะว่าไม่งั้นเราจะไปกลับเมืองไทยไม่ได้ถูกไหม
อุ๊ย แต่ว่าคณะที่เรียนนั้นมันจริงจังอยู่นะ
ก็จริงจังอยู่ใช่ แต่ ตอนนั้นคนก็ไปเรียนบ้างไม่เรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราสามารถลงเรียนเพื่อว่าวีซ่าจะได้ไม่ขาดแต่ว่าก็ยังไปเสิร์ฟได้อยู่
อืม แต่จริงๆแล้วไปเรียนไหม
จริง ๆ ไม่ได้ไปเรียน
โอ้โหนี่
จริง ๆ ไม่ได้ไปเรียน
ทำคนไทยเสียชื่อนะ
<laughs> สิอย่าสิ
ไม่ใช่
เราต้องอยู่รอดไง
เออ
ก็เอาเงินแบบไปเสิร์ฟเนี่ยมาจ่ายค่านู่นค่านี่ซึ่งแบบ
อืม
เราก็ struggle มาแบบกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยซึ่งตอนนี้ก็ยัง
อืม
struggle อยู่นะ
เออแล้วจุดพลิกผันอะไรที่ทำให้ได้เป็นประชาชนที่นี่
ก็ตอนนั้นเจอแฟน เจอแฟนก็เลยแต่งงานก็เลยได้เป็น
อ๋อ
citizen
โหถือว่าโชคดีมากเลยนะ
โชคดีค่ะโชคดี
ถ้าไม่งั้นก็คือไม่รู้ว่าจะ แบบ
อยู่ยังไง
เออจะอยู่
คือถ้าไม่ได้ก็คือคงต้องกลับเมืองไทย แล้วก็คงจะต้องไปคิดดูว่าจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปหาวิธีเรียนมาใหม่เหมือนหลายๆคน่เหมือนปัจจุบันคนที่
ใช อ่ะถูก
อยู่แคนาดาก็ทำแบบนี้ข้างหน้าป้ายเขาเขียนอะไรอ่ะอันนี้ทางจักรยานหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่นะ
เขาบอกให้ ระวังนะเพราะว่ามันเป็นทางลาดนะฮะ นี่พี่คนนี้ระวังไหมนะ
ทางคนเดิน
ช่วงนี้นี่คือดอกไม้เต็มแบบ
เออจริงจริง
ที่แคนาดาก็ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วแต่มันจะเป็นดอกอะไรประสบการณ์ทำงานพยาบาลที่อเมริกาเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงใช่ไหมก็ถ้าทำงานโรงพยาบาลส่วนใหญ่จะ
ครับ
12 ชั่วโมงทำ12 ชั่วโมง 12 hour shift จะเป็น shift เช้าแล้วก็
อืม
shift เย็น ก็ถ้า shift เช้าก็แบบ7โมงถึงแบบทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ดูแลคนไข้ก็จะมีหลายเลเวลมีแบบ med surg ก็คือ 5 คนไข้ต่อหนึ่งพยาบาล
อืม
tele ก็ 4 คนไข้ต่อหนึ่งพยาบาล
ครับ
ICU ก็คือ 2 หรือ 1 ต่อ 1 แล้วก็ ER ก็ 4 หรือ5
อืม
อือฮะต่อหนึ่งพยาบาล
ตอนเริ่มงานพยาบาลเนี่ยรายได้เป็นยังไงครับ
รายได้ดีนะ เพราะว่าสมมติถ้าหลัง 8 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
overtime ก็คือทำงานจริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งทำงานประมาณ 3-4 วันเอง เพราะว่า 12 ชั่วโมงไง
อ๋อ
แล้ว ถ้า 3 วันก็เป็น 36 ชั่วโมง แต่ว่าพอ overtime เนี่ยเขาก็คิดเป็นแบบ 40 ชั่วโมงประมาณเนี้ยไปเลย เป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงหนึ่งเท่าครึ่ง
รายได้เริ่มต้นตอนนั้นอะชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
อุ้ยตอนนั้นถือว่าน้อยนะ เพราะเป็นโรงพยาบาลเล็กใช่ไหมสักแบบ
อืม
40-50 เหรียญต่อชั่วโมงได้
40-50 เหรียญอเมริกาต่อชั่วโมง
อ่าฮะอันนั้นน้อยมากนะอืม
นั้นน้อยแล้วเหรอ
ใน
1,360 บาทต่อชั่วโมงนะครับ แล้ววันหนึ่งทำ12 ชั่วโมง คูณ 12 โอ้ my god นี่นะฮะ 16,000 บาท ทำงานพยาบาล รายได้เริ่มต้น 16,000 บาทต่อวันนะครับ นี่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ใช่ แต่นานแล้วใช่ตอนนี้แบบสูงขึ้นเยอะเลย
แล้วก็ถ้า
อ่า
overtime แต่ overtime นี่มันเกิน OT มันเกิน 12 ชั่วโมงก็เหนื่อยมากเนาะ
อ่าเกิน8 ชั่วโมงคือเป็นโอที
ฮะ
8 ชั่วโมงหลัง 8 ชั่วโมงเป็น
เอ้า
overtime
ก็คือเท่ากับว่าในทุกวันที่ทำ12 ชั่วโมงเนี่ยจะมี OT ด้วย
ใช่
งั้นก็จะเยอะกว่า 16,000 อาจจะประมาณ
เยอะกว่า
18,000
ประมาณนั้นใช่
ประมาณ 18,000 19,000 ซึ่งอันนี้ต้องตกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งทำกี่วันอะ
ใช่ ก็สมมติถ้าอาทิตย์หนึ่งทำ3 วันก็สามสี่12 12 วัน
คูณ 12 รายได้เริ่มต้นพยาบาลที่อเมริกาเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะ 195,000 บาท นี่ขับลัมโบกินี่ได้เลยนะ
อุ้ย
แต่ว่าก็คือ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะ
นอนตามสวนนี่ไงก็ขับมานอน
ก็กินมาม่าแล้วก็
เออ
ใช่แต่ค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายเยอะก็บวกลบกันไป
พอได้ทำงานพยาบาลรู้สึกว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายชีวิตความเป็นอยู่รู้สึกโอเคไหม
โอเคมากแล้วก็คือหนึ่งคือต้องชอบก่อนไงสมมติถ้าเดือนหนึ่งอยู่ได้เท่าไหร่4-5,000 เหรียญแล้วก็ค่าเช่าก็ประมาณตอนนั้นนะประมาณอ่ะพันกว่า มันก็อยู่ได้มันก็มีเงินเก็บ
พันกว่านั้นเช่าดีแล้วนะ
นั้นเดียว
เออ
ตอนนี้ไม่ได้นะคะ
เออตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็ได้เงินมากขึ้นแต่ค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นไปอีก
ตอนนั้นน่ะที่มีรายได้190,000ต้องถามก่อนว่าภาษีเท่าไหร่ครับณวันนั้น
30%
หายไปประมาณ50,000เกือบ60,000 บาทพอกินไหมอ่ะ
อ่ะ ก็พออยู่นะเราไม่ได้เป็นคนใช้เงินแบบสมมติมันแล้วแต่เราใช้เงินด้วยแหละกินข้าวนอกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่
อ่ะ โอ้ วิวตรงนี้แบบ สวยมากเลยนะเนี่ย คิดถึงขอนแก่นบ้านผมเลยอ่ะเป็นทุ่งแบบเนี้ยคุยกันตรงนี้ดีกว่าปัจจุบันเนี้ยทำงานพยาบาลมากี่ปีแล้วฮะ
อ่า10 กว่าปีค่ะประมาณ17
แล้วปัจจุบันมีรายได้ชั่วโมงละเท่าไหร่
โอ้อันนี้บอกยากเพราะว่าทำ private ทำกับหมออะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่
อีกราคาหนึ่ง
ว่าเราดู ใช่มันดู มันแล้วแต่เราดูคนไข้เยอะขนาดไหน
อ๋อ
คิดเป็น
ถามได้ไหมปัจจุบันเฉลี่ยเดือนหนึ่งมีรายได้จากอาชีพพยาบาลเท่าไหร่
พยาบาลถ้าทำในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยอ่าน่าจะสัก7,000 เหรียญได้อ่ะ
ประสบการณ์ทำงาน 17 ปี 238,000 บาทนะครับ
อ่าอาจจะมากกว่านั้นอ่ะถ้าสมมติ
ทีนี้มันเคส by เคสด้วย
เคสไปเคสใช่ว่าทำตอน
แล้วก็จริงๆแล้วรายได้เนี้ยคือถ้าทำงานครบ 10 ปีก็น่าจะถึงแล้วหรือเปล่า เพราะว่า 17 ปีนี้
อืมถึงถึง
มันพีคไปแล้ว
มันถึงมันถึงบอกว่ามันมากมันน่าจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำอ่าฮะ
ถ้า 238,000 บาทเนี่ยต้องเสียภาษีเท่าไหร่ครับ
ทีนี้มันก็
ขั้นบันได
เริ่มเป็น bracket แล้วใช่สมมติถ้าข้ามเป็น bracket ก็จะอาจจะไปต้อง40%หรืออะไรว่าไปก็เกือบจะครึ่งหนึ่งนะ
หลังจากทำพยาบาลมา 17 ปีนะ ปัจจุบันนี้คือผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วใช่ไหม
ถูกค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำสอง job อยู่ มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเป็น medical spa แล้วก็ยังดูแลคนไข้อยู่
เดี๋ยวเราไปดูธุรกิจของคุณวีดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
แบบพวกเราอยู่ตรงไหน
นี่
You are here ว้าย
โอ
จริงๆ เราอยู่นิด้เดียวนะเนี่ย
อันนี้คือตรงที่เราอยู่ แล้วเราเดินจากตรงนี้นะฮะ มาแค่ตรงนี้เองนะเนี่ย แล้วนี่คือทั้งหมด โหเดี๋ยวเราสำรวจที่นี่สักหน่อยดีกว่านะฮะให้รู้ว่าคุณภาพชีวิตของคนในประเทศอเมริกาเนี่ย ที่เขามีสวนสาธารณะ มีห้องสมุดมีสนามเด็กเล่นมันเป็นยังไงนะ
อ่า
ทางเดินลงนะครับ
ถูกไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเดินไปแล้วจะเป็น ocean แต่ผมมองไปยังไงก็ไม่เห็น
ใช่ไหม
ocean เลยนะเนี่ย
อ๋อโอ้ไปฮันติงตัน
เดี๋ยวเราจะหา
Do you guys want a picture together?
บีชไก Oh, no, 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 no,
No,
Okay.
just recording.
thank you. I just wonder where we are, that's all.
Oh,
Are you familiar?
yes, yeah.
Okay, so where are we going? <laughs>
So this goes down. There's a path that goes over there, or it can go that way, and that goes into like a neighborhood.
Uh-huh. Yeah. Neighborhood. Okay.
Super pretty over here. Just be careful for coyotes.
<gasps> Oh no.
Yes.
ว้าว
<laughs> Yeah, they don't bother you, but just, if you taunt them, they're gonna, yeah.
<laughs> You never know. <laughs> Okay. Oh, okay.
อ๋อ
Yeah.
So is that the lake that I'm seeing, or I'm not sure.
So
Is that a lake?
over there, I think that's actually a road.
Or oh, is it? Thanks so much.
Yeah, no problem. You guys enjoy.
Thank you.
นี่นะที่ผมขับรถมาแล้วคุยกันว่าคนที่เนี่ยกันเองกันเองแบบนี้นะครับเขาพร้อมที่จะพูดคุยกับเราอะ
อืม
เราหลงทางหรือเราอะไรเงี้ยเขาก็จะทักทายอะไรเงี้ย
ช่วยเรา
แต่ในทางกลับกันเนี่ยที่เนี่ยก็จะมีคนแบบก็คือคุยแล้วอาจจะคุยไม่ดีก็ได้
มีสองแบบ
อืม ใช่ใช่ถ้าเทียบกับแวนคูเวอร์ที่ผมอยู่ก็คือที่นั่นจะตึงๆ
อ๋อ
แต่ในความตึงอ่ะคือมีมารยาทต่อกัน
อืม
เขาเดินไปคนเดียวเมื่อกี้เนาะเออ
เออ อยู่ในป่าเลยนั่นน่ะ
แล้วเขาบอกว่าจะมีไคโยตี้ด้วย
เออ
ให้ระวัง แต่ในฐานะที่ผมเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยต้องแกล้งทำเป็นเหมือนโคโยตี้จะมากัดให้คนตกใจ
เดี๋ยวก็โดนกัดจริงอะนะ
แล้วไปตัด <laughs> มีกล้อง กล้องอะไรอ่ะ กล้องที่ ส่องดูพฤติกรรมคนใช่ไหมแต่ว่าข้างบนเนี่ย snake นะ danger นะ อันนั้นงูหางกระดิ่งนะ
น่าจะเยอะอีก
เออต้องระวังนะ
เพราะว่าถ้ากระต่ายเยอะใช่ไหมกระรอกเยอะมันก็ต้องมีงูเป็นธรรมดา
อืม พวกสัตว์ใช่ไหม
สัตว์ไคโยตี้ที่แบบกินสัตว์เล็กไง
งูหางกระดิ่งเสียงมันก็ได้เหมือนแบบกิ่งไม้สั่นอะ
ไม่ควรจะ
เมื่อกี้
เราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะ
เดินเข้าไปปุ๊บแล้ว มันมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้จริงๆเราต้องเดินไปตรงนู้นนะครับโล่งๆทำไมเราถึงเลือกที่จะเดินเข้าไปตรงนี้
เออ เราเข้าป่าทำไมเนี่ย
ตอนนี้เราถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ
ครับ ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่า Porcelain Luxury Suite ค่ะ
ที่เห็นป้ายตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็คลินิกคืออยู่ด้านในนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ในนี้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าเนี่ยโพคีเลียน Luxury Salon Suite ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดว่าอะไรนะ
ข้างบนป้าย
Porcelain Porcelain
อ๋อ Porcelain โพคีเลียน Porcelain ทำไมชื่อที่นี่มันคิดถึงชื่อคนไทยจังเลยอะ
Porcelain
เออแบบถ้าออกเสียงภาษาไทยก็คุณโพสเลน โพสลินโพสลินคุณโพสลินข้างในจะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสริมสวยความงามนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องเล็กๆๆๆที่คนสามารถจะเช่าได้ แล้วก็จะมาตัดผมทำเล็บนวดหน้าหรือนวดตัวก็ได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ห้อง 12 นะคะ เข้ามาเลยค่ะ
ที่ร้านมีบริการอะไรบ้างครับ
ค่ะ ร้านเราก็จะมีโบท็อกซ์2อย่างนะคะ เป็นโบท็อกซ์แบรนด์ก็เป็น Dysport นะคะ แล้วก็จะมีฟิลเลอร์อย่างเช่น Restylane Juvederm RHA Sculptra เป็น Biostimulator นะคะ แล้วก็จะมี Skin Pen Microneedling มี PRP แล้วก็ PRF แล้วก็มี PRF Easy Gel ค่ะ
โอ้ร้านแบบว่า ผู้หญิงมาก
ผู้หญิง
หรือว่าจะเรียกว่าอะไรอะเกาหลีหรือเปล่า
<laughs> ดูแบบว่า minimalistic
แล้วก็ที่นี่คือเป็นลักษณะแบบว่า appointment ถูกไหม
appointment only ค่ะก็คือว่าต้องนัดก่อนล่วงหน้าค่ะ
ครับ ซึ่งรายละเอียดเบอร์เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะ จบแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเค วันนี้จะทำอะไรนะฮะ
วันนี้ก็จะทำอะไรดีคะ
เพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ตานะ
อืมค่ะ
เป็นคนตายับมาก
อืม
ถ้าสมมุติว่าผมจะทำเนี่ย ควรทำอะไรบ้าง แนะนำจากหน้าผมหน่อย
ควรแนะนำโบท็อกก่อนอย่างแรกเลย ใช่ เพราะว่าจะเห็นว่ามีรอยพวกตีนกาเริ่มมา แล้วก็มีรอยตรงหน้าผากอะค่ะ รอยย่นตอนหน้าผาก ซึ่งเป็นปกตินะคะ ทุกคนจะมี
ครับ
แล้วเราก็จะ ค่อนข้างจะใส่เบาๆก่อนครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สองเดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่าใส่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากลองฉีดไหมคะ ฉีดวันนี้เลย
เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติฉีด
<laughs> ควรจะฉีดตรงเนี้ยค่ะหน้าผากแล้วก็ตรงตีนกา
โดนแสงแดดหรืออะไรเงี้ย ตาปิดนะฮะ แล้วก็เห็นรอยยับชัดเจน
อ่า ได้ค่ะ ก็จะเนี่ยจะเน้นแถวแถวดวงตาใช่ใช่รอบๆตา
ก่อนที่จะใช้บริการเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีอะไร
ก็ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปแล้วก็เซ็นพวกยินยอมอะค่ะแล้วก็พวกmedical history อย่างเช่น ถามพวกเคยทำอะไรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของผมก็คือเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอย่างนี้ก็ต้องแจ้งใช่ไหมฮะ
เป็นภูมิแพ้ผิวหนังอ๋อ ค่ะควรจะแจ้งค่ะเพราะว่ามันอาจจะเราไปอาจจะไปทำหัตถกรรมแถวนั้นแล้วก็เราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาเคยเป็นมาก่อนแล้วเราก็จะไม่ทำตรงนั้นขมวดขมวดคิ้ว เนี่ย
ถ้าขมวดคิ้วคือแบบเหมือนลืมไปแล้วมันทำยังไงอะ แต่กำลังจะเจ็บนี่หว่าถึงว่ารู้สึกแปลก
ทุกคนเป็นหมดแหละเหมือนกับมีการกลัวเข็มขึ้นมา
ๆอืม
แล้วเวลาสักไม่เจ็บหรอ
เจ็บครับ แต่มันเจ็บคนละแบบอะ
อันนี้เจ็บแป๊บเดียวเอง
สักมันเจ็บมากแต่ว่ามันเจ็บเรารู้ว่ามันตื้นแต่เวลาเราจะโดนเข็มเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันลึก
เหรอ
ใช่ อุปกรณ์วางไว้แล้วนะ
คิดไหมว่าวันนี้จะโดน
ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลย
โบท็อก ไม่อยู่ในสคริปต์ใช่ไหม
อืม
พร้อมหรือยังคะ พร้อมไม่พร้อมก็จะโดนแล้วนะ
ต้อง ไม่พูดไม่กล้าจะพูดออกมาเลยว่าพร้อมหรือไม่พร้อม <laughs> อืม
พูดไม่ออก
เออโอ้โหเห็นเข็มแล้ว
เดี๋ยวอย่าทำให้คนกลัวสิคะเอาใหม่เอาใหม่นี่คนก็ไม่ทำนะ
คนว่า
เข็มเล็กจังเลย
อ๋ออุ้ยโดนตัว
เข็มแค่นี้เองเหรออะไรอย่างงี้สิ
เมื่อกี้แตะตัวนี่คือแบบจะลงไปจากเบาะแล้วอะโอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มตรงไหนก่อน
โอเค พร้อมแล้วนะคะ ตรงกลางตรงกลางตรงกลางหายใจลึกๆเดี๋ยว
โอ้ย ให้ผมนอนก่อนได้ไหม
ยาสลบเลยไหมเดี๋ยวก่อน
<laughs> ผู้ชมครับผมลืมไปนะตอนที่คุยกันในวิดีโอเนี่ยผมลืมไปว่าผมเป็นคนกลัวเข็มเนี่ย
ก็
แล้วเพิ่งเห็นไง แล้วก็เพิ่งนึกเอ้ยเราเป็นคนกลัวเข็มนี่หว่า
เข็มเล็กนิดเดียวแหละ
ข อเท้าขึ้นอีกได้ไหมฮะ
ได้
ให้รู้สึกว่าตัวไม่ไหลถ้าจิตวิทยาเขาเรียกว่าอะไรครับอาการนี้
เขาเรียกว่า distraction หรอว่า หรือว่า diffusion แบบว่า ทำอย่างอื่นก่อนแทนที่จะทำอันนี้ที่รู้ว่าเจ็บ
อืม อ๋อหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงหนึ่งจุดง่ายไหม
ไม่เจ็บครับธรรมดามาก
ไม่เจ็บ
เห็นนิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
จะเป็นลม
กลัว จริงๆอยากร้องอยากขยับมาก
กลัวจนขาแบบอ่อนอะไรอย่างเงี้ยตะโกนไม่ออก
ต้องนิ่งๆไว้ฮะ
อย่าซีเดี๋ยวคนกลัวคนดูกลัว ง่ายไหมคะ
ดีมากเลยครับไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยนะอืมถ้ารู้อย่างนี้ทำตั้งนานละ
ไม่เจ็บเลย ถูกต้องค่ะ ทุกคนก็คิดอย่างเงี้ย รอบตาจะนิดนึง
อืม
เสร็จแล้วง่ายมากเลยค่ะ
จริงๆคือเรียกว่าไม่เจ็บเลยนะ หยิกยังจะเจ็บกว่า
มีรอยแดงนิดหน่อย แล้วมันจะหายไปเองภายในประมาณ2 ชั่วโมง ค่ะ
อืม
หลังทำโบท็อกก็คือ1คือถ้าเป็นผู้หญิงคือไม่แต่งหน้า4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ อย่าออกกำลังกายแล้วก็อย่าทำอะไรที่แบบร้อนๆหรือไปซาวน่าหรือทำอาหารที่ร้อนๆตากแดดอะไรร้อนๆนะคะ
ตากแดด อืม
ก็จะหลีกเลี่ยงภายในวันนี้ แล้วเวลานอนก็ควรจะนอนตรงๆตั้งๆอย่างเงี้ยแค่วันนี้ค่ะ
นอนหัวทิ่มไม่ได้
นอนหัวทิ่มหัวคว่ำอย่างเงี้ยไม่ได้
โอเค
ใช่ ภายใน2 อาทิตย์นี้พยายามอย่าไปนวดหน้าอย่าไป facial อย่าไปทำอะไรกับหน้า
แต่เราล้างหน้าด้วยสบู่ได้
ล้างหน้าได้ค่ะแบบแตะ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 อย่างเงี้ย
อืมตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหม
ใช่แต่เราจะไปนวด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 อย่างเงี้ยมัน
อืม เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปทานร้านอาหารไทยค่ะ ชื่อว่าหนุมานเดี๋ยวจะดูว่าคิวเยอะหรือเปล่าเพราะว่าปกตินี้3
โอ้
โมงน่าจะมีคนต่อคิวเยอะใช่
แน่นใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึงร้านหนุมานแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยที่ดังของแถวนี้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ อีกสาขาหนึ่งจะยุ่งมากแต่รู้สึกสาขานี้ยังไม่เคยมานะ แต่เป็นอาจจะเป็นสาขาสอง
อ๋อ บรรยากาศแบบเหมือนเป็นไทยสมัยใหม่อะ
Yeah,
Thank you.
amazing, thank you. Thank you. อือหือบิดยากมาก
อันนี้คือ ผัดกะเพราหมู หมูสับแล้วเนี่ย มากรุงเทพตอนมาเรียนนี่คือตกใจแบบโอ้โหคนกรุงเทพทำไมกินเผ็ดงี้วะอะไรเงี้ย
รอ
เผ็ดทุกอย่างด้วย
อืม
คนอีสานคือเผ็ดเป็นอย่าง
อย่างเมนูอะไรที่แบบดังๆ So good, it's so good, oh my gosh, amazing.
เผ็ดเผ็ดของจริงอะนะ อืม นี้เราอยู่ที่ห้องสมุดของเมืองคอสตาเมซานะฮะแล้วก็
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวคุณวีจะพาเราไปสำรวจห้องสมุดที่นี่กันนะฮะ โหดูบันไดที่เดินขึ้นไปดิ
สวยงาม
ห้องสมุดที่นี่แบบสวยมากอะ ห้องสมุดนะฮะ Public Library ของอเมริกานะฮะช่วงที่เรียนพยาบาลมาใช้บริการพวกห้องสมุดนี้บ่อยไหม
อุ้ยบ่อยมากบางทีอยู่ตั้งแต่เปิดจนปิดเลยแต่แบบมันจะมี library บางที่เขาจะมีสตาร์บัคด้วยไง
ครับ
แล้วก็ดื่มกาแฟไงซื้อกาแฟเขาแล้วก็แต่บางทีก็ยืมหนังสือเขานะสมมติถ้าเราแบบเออต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมันก็เขาก็จะเปิดให้ใครมาก็ได้ไม่ใช่แบบว่าต้องซื้อหนังสืออย่างเดียว
อืม อืม
ใช่ก็คือดีตรงเนี้ยที่แบบมันมี บริการพวก Public Service อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห community center ที่นี่สวยนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าชุมชนนี้อาจจะเป็นชุมชนที่แบบ รายได้ดีหรือเปล่า
อ่าก็เป็นไปได้
ก็คือมันอยู่ที่ภาษีที่ประชาชนจ่ายอะถ้าที่ไหนเก็บภาษีได้เยอะของที่นั่นก็จะดี
ใช่ใช่
เออ แล้วก็บังเอิญเราเห็นนี่มีสระว่ายน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูสระว่ายน้ำตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศภายใน
เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเขาจะไม่ให้เข้า
อ๋อที่นี่จะมีห้องเลี้ยงเด็กด้วย
ใช่อันนี้คือมันเป็นจิมแบบ ให้โอ้ยโอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ
วิ โอ้โห นี่ นึกถึงตอนสมัยเรียน มัธยมที่แบบอยากมีสนามบาสแบบ indoor ในโรงเรียนเงี้ย
ได้แล้วแบบเขายกไอ้ ไอ้นั่นได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ฮูป
มีแป้นบาสด้านบนด้วยอ่ะ
แป้นบาสยกได้สำหรับคนเล่นอย่างอื่นไงสมมติเล่นวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ติด
เออ อันนี้ยิมนาสติกนะครับ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะเขาจะมีแบบ
ไม่มีคน ตรงนี้ก็คือที่กินน้ำนะ
ใช่
ใช้ได้ไหมเอ่ย ที่กินน้ำของเด็กนะครับ อันนี้ของผู้ใหญ่ มีตู้เกมด้วยเหรอ
มีตู้เกมด้วยแล้วก็มีแบบ
นี่นะครับ มีตู้เกมอยู่ด้านในด้วยนะ ถ้าลูกผมมานี่คือชอบแน่นอน ก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วให้เอามาทิ้งที่นี่ บริษัทรับกำจัดอ่ะ ก็จะส่งไปที่ประเทศไทยใช่ไหม แล้วก็ฝังในดิน <laughs> โซนนี้สระว่ายน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
สระว่ายน้ำ
Hi there, guys.
Hi, thank you.
โอ้นี่เขาพาทัวร์เลยนะ
How old do you have to be, like the earliest that you
3 months, 6 months, sorry. 6 months is the earliest we do, and that's a parent and child, so that would need the mommy and me
6 months? Yeah.
or dad.
อันนี้ก็คือถ้าเป็นประชาชนเนี่ยจะได้ส่วนลดนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ประชาชนเท่าไหร่นะ
ส่วน ก็จะจ่ายเพิ่มนิดคือเขาจะคิดเป็น card pass คล้ายๆเหมือนไป BTS แล้วก็ต้องซื้อแบบ
อืม
charge card อย่างนั้นแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ
อ๋อเป็นบัตร
ใช่เป็นบัตร
ครั้งละ
ครั้งละรู้สึกจะ5 เหรียญ10 เหรียญแล้วแต่เราจะซื้อ
อืม คุณตำรวจนะฮะทำอะไรกับคนไร้บ้านที่นอนอยู่ข้างๆรั้วนะไม่รู้เหมือนกันนะ ที่นี่คือ เราและคนไร้บ้านเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะ ก็คืออยู่ร่วมกันเออใช่
New normal
ตอนมาใหม่ๆคนไร้บ้านเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เยอะขนาดนี้
โอ
ไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำคือไปตอนกลางคืนตอน
้
LA นี่คือปลอดภัยแบบเดิน
ครับ
ไปบาร์ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบคือค่อนข้างปลอดภัยแต่แบบเดี๋ยวนี้คือน่ากลัว
เออแล้วมันเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะ
เปลี่ยนมากหลังโควิดอะค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่หลังโควิดแล้วก็ประชาชนคนไร้บ้านก็จะเยอะขึ้นเพราะตอนนั้นก็คนคงตกงานเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนติดยามากขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
The Lab ค่ะ เป็น anti mall ก็จะเป็นแบบ hipster hipster นิดนึง ใช่ มันก็จะเป็นร้านแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วก็จะเป็นแบบพวก local made handmade หรือเป็น unique goods
ครับ
หรืออะไรประมาณเนี้ย vintage
จากวันที่มาอเมริกานะฮะ แล้วก็ถึงวันเนี้ยที่ทำงานพยาบาลแล้วก็เปิดกิจการของตัวเองเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างกับอเมริกา
ชอบนะ แต่กว่าจะถึงตรงเนี้ย
ครับ อืม
มันยากก็จริง แต่พอมาจุดจุดหนึ่งที่โอเคเราทำงานแล้วก็
อืม
เก็บตังค์แล้วเราก็ได้เปิดอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง คืออเมริกามันก็จะมีอะไรทำแบบว่า outdoor มีสวน มีอะไรให้เด็กเล่นแบบ playground ให้เด็กเล่น
อืม
แล้วไปไหนมันก็คือสมมติจะไป beach มันก็ใกล้ จะไปภูเขามันก็ใกล้อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่าง
ครอบครัวตอนอยู่ไทยเนี่ย ครอบครัวทำงานอะไรอาชีพอะไร
ทำงานเป็นพวก architect อะค่ะ คุณพ่อทำ architect อยู่ที่นี่ แล้วก็มาเจอคุณแม่
ครับ
แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีพี่ชาย
อืม
แล้วพอมีพี่ชายก็กลับเมืองไทย แล้ววีก็ไปเกิดที่นู่น
อ๋อโต๊ะเราเกิดที่ไทย
เราเกิดที่ไทย เราโตที่ไทยป.5 ก็มาเรียนที่นี่รอบหนึ่งที่เท็กซัส
อืม
กลับไปเมืองไทยทีนี้เราเขาก็บอกว่าเราเด็กเกินไปเขาไม่ให้วีซ่าเรา
อืม
วีซ่าเราไม่ผ่าน ครั้งแรกเราผ่านนะ
หมายถึงมาที่เนี่ยนะ
ใช่ ครั้งแรกเราผ่าน แต่ครั้งที่สองเราไม่ผ่านละ
อืม
แล้วเราก็เลยโอเคเราไปที่นู่นไม่ได้แม่ก็เลยส่งไปที่ออสเตรเลีย ก็เลยไปเรียนออสเตรเลีย1 ปี คือแม่ก็ไม่ได้อยู่นะแม่ก็แบบกลับเมืองไทย
ครับ นี่คือเหมือนพ่อแม่อยากให้เติบโตในต่างประเทศนะนะ อืม
แล้วพอเสร็จแล้วก็ออสเตรเลีย1 ปี แล้วก็กลับมาที่เมืองไทย
ครับ
แล้วก็เรียนอินเตอร์ไปจนจบ high school
อืม
แล้วพอจบ high school แล้วก็เลยไปต่อ ABAC
แล้วสุดท้ายก็คือกลับมาเรียนพยาบาลที่อเมริกา
ถูกต้อง
ไทยเนี่ยจะมีพูดกันเยอะมากเรื่องที่เนี่ยรักษาแพงแล้วก็หมดตัวถ้าไม่มีเงินไม่ได้รักษาจริงๆไม่ใช่นะ
ก็ใช่ค่ะสมมติถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะเขาก็รักษาเราอยู่แล้ว รักษาเราจนถึง stable พอ stable เสร็จเขาก็จะคิดต่อไปว่าอ้าวจะทำไงคนนี้ดีสมมติถ้าไม่มี insurance เขาจะช่วยเรา apply insurance ให้
อืม
ซึ่งสามารถ cover ต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความช่วยเหลือหลายแบบนะ
สุดท้ายเราก็อาจจะให้ผ่อนถ้าใครอยากรู้ก็ไปศึกษานะแต่โอเคครับนี่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะโซนนี้มันเป็นยังไงครับเนี่ย
ไป โซนนี้ก็เรียกว่า The Camp น่าจะมีร้านอาหารเยอะกว่าเมื่อกี้
อ๋อ
เมื่อกี้จะเป็นร้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กชำร่วยอะไรเงี้ย
เออจริง
ร้านนี้
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นแบบอาหารเป็นบาร์เป็นเบียร์
อืม
สำหรับคนที่ชอบดื่มหรือชอบมานั่งชิลๆอะไรเงี้ยดูคน people watch ข้างบนก็จะเป็นที่ exercise เป็นแบบ Pilates
อ๋อที่ออกกำลังกาย
ที่ออกกำลังกาย
โหที่นี่บรรยากาศดีนะครับเนี่ย
ทางก็จะเป็น outdoor เป็นอะไรอย่างเงี้ยนั่งดื่มไวน์
มีร้านไวน์ด้วย
ร้านไวน์
จากวันนั้นถึงวันเนี้ยยังมองว่าอเมริกาเนี่ยเป็นเมืองแห่งโอกาสอยู่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก่อน
อืม
มาเที่ยวดูว่าชอบไหม อากาศเป็นยังไง คนเป็นยังไง เราอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราโอเคไหมเพราะว่าไม่ว่าทุกคนจะชอบอะเนาะ
เราโอเคไหม ใช่ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ย เราก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เรามายังไง
อืม
ก็หนึ่งก็อาจจะมา tourist ก่อนถูกไหมก็มาดูลาดเลาก่อน
ครับ อืม
ถ้าชอบก็ดูว่าเฮ้ยเราควรจะเรียนด้านไหนหรือเปล่า เป็นพิเศษที่เขา
อืม
อาจจะมีวีซ่าให้พิเศษ มันมีวีซ่าพิเศษสำหรับอะไรที่เราอยากจะเรียนอยู่แล้วเราก็ลองมาเรียนได้แบบมาแบบเป็นวีซ่านักเรียนดูว่าเขาพอจบแล้วเอ้ยเขาจะมีสปอนเซอร์ให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ ก่อนจะไปก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจใช้บริการนะฮะ Medical Spa นะครับของคุณวีนะครับ เราจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ link description หรือคอมเมนต์นี้นะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
ปิดท้ายคลิปต้องขอขอบคุณร้าน Mimp Tattoo Bangkok Thailand นะฮะที่สนับสนุนวิดีโอของผมเสมอมานะฮะ